สวัสดีครับผมนะอยู่กับผม Yoshi Hikaru อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็จะมาทำคลิป ภาพใหม่ของสกอตคอลตันกันนะครับไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเสียงผมอู้อี้แบบนี้ตรงๆครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะฮะบ่ายสองโมงสิบห้านาทีของวันที่สิบเก้านะตามที่เราดูคลิปอยู่ตอนนี้นะผมเพิ่งตื่น เพิ่งตื่นสดๆเลยนะเพิ่งตื่นมาเพราะว่า มีคนมาทักแชทมาบอกว่าภาพใหม่มาแล้วผมก็เลยตื่นมาตื่นทั้งๆที่แบบอยากจะนอนต่อผมรู้สึกไม่ไหว นะตั้งแต่มีคนบอกว่าพี่ครับตั้งแต่ตั้งแต่ผมทำคลิปไอ้ด่ายาบ้าไอ้ไพบูลย์นั่นน่ะสองคลิปอะตั้งแต่เอ่อ what the fuck กับจอกเขาเหี้ยมีคนบอกว่าเสียงผมอู้อี้เหมือนไม่สบายแน่นอนครับผมไม่สบายลำคอมีปัญหาผม ไม่สามารถพากย์เสียงอะไรได้มากมายผมจะเจ็บคอเป็นพิเศษเลยตอนนี้ผมต้องกินน้ำสักครู่หนึ่งนะฮะผมพูดอะไรพูดอะไรบ่อยไม่ได้นะ โอเค ผมเพิ่งตื่นสมองยังไม่แล่นอาจจะมีทฤษฎีที่ผิดเพี้ยนไปนะฮะก็ขอไปนั่นเองนะครับ โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าคลิปนี้จะไม่มีการเอา fan art มาเกี่ยวข้องผมจะพูดในสิ่งที่ผมเห็นอะไรที่ผมไม่เห็น ก็ก็ไม่ต้องเห็นนะ <laughs> โอเคเราเริ่มกันดีกว่าครับผมนะโอเค ตัวละครใหม่ตัวนี้มีรูปร่างที่ค่อนข้างเหมือน ลักษณะคล้ายๆเหมือนแมงเกอร์แต่มันไม่ใช่แมงเกอร์ซะทั้งหมดนะครับผมนะสิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือว่าอ่า There's a little of me in away body นั่นเองนะครับผมเนี่ยข้างล่างใต้คำข้างล่างใต้เอ่อภาพนะด้านขวามือครับผมนะซึ่งมันก็แปลอย่างอย่างที่พวกคุณคิดเลยครับนะฮะไม่ต้องแปลภาษาไทยมากมายสมองผมยังไม่เล่นนะฮะก็ตามนั้นนะฮะไปแปลเอา Google เอานะฮะแล้วก็ไปเรียบเรียงคำเอานะฮะถ้าใครแปลไม่รู้เรื่องนะหรือใครแบบว่า ฟังเอ่อแปลภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะฮะก็เอาไปแปล Google หรือไปไปเปิดดิกดูแล้วกันนะครับนะฮะผมสมองยังไม่แล่นขี้เกียจแปลนะโอเคผมจะมาเริ่มวิเคราะห์ในจุดจุดหนึ่งแล้วกันนะครับนะฮะคือจุดที่ผมจะมองอยู่ตอนนี้ก็คือว่าจุดที่เอ่อเขาเรียกว่า ตัวละครแล้วกันตัวละครผมขอเซตภาพก่อนแล้วกันว่ามันมีคำเฉพาะลับของภาพหรือเปล่าอะไรมานี้นะครับผมนะ ไม่มีครับผมเป็นคำว่าโปรเจกต์เหมือนเดิมเหมือนตัวก่อนเลยเหมือน ตัวที่หลายๆคนมันที่มันชื่อว่าเออเบบี้ใช่ไหมที่ชื่อเบบี้แปลว่าเด็กเออใช่ไหมแสดงว่าตัวนั้นชื่อว่าเด็กเอาเดี๋ยวฮักกูยังอยู่อยู่เลย เดี๋ยวขอลบก่อนนะฮะเดี๋ยวฮักผมยังอยู่เลยลบก่อนลบก่อน นะ ภาพใหม่ยังมีชื่อว่าโปรเจกต์อยู่แสดงว่าตรงนี้เป็นโปรเจกต์ลับสุดๆแน่นอนเลยผมว่าคือ ถ้าเราเคยติดตามภาพของสกอตพี่แกเนี่ยเขาจะตั้งชื่อภาพแต่ละภาพใช่ไหมใช่แต่นี้โปรเจกต์สองภาพแล้วสองภาพแล้วที่ตั้งโปรเจกต์มันมีความหมายว่ายังไงหรือว่าตัวนี้อาจหรือว่า ตัวละครในภาค Sister Location นี้เป็นข้อมูลลับสุดยอดไม่อยากจะเปิดเผยว่ามันคือตัวอะไรใช่ไหม เพราะว่าโปรเจกต์นี้นี่มันก็มีหลายความหมายครับผมเนี่ยเอาตามที่ผมคิดนะโปรเจกต์นี่มันเป็นเหมือนแบบคำแบบว่า ปิดบังไปว่าเป็นโปรเจกต์นี้นะแต่ฉันไม่บอกเปิดเผยว่าข้อมูลในข้างในนั้นคืออะไรแค่บอกว่านี่คือโปรเจกต์เออนี่คือโปรเจกต์ นายเอาไปแต่นายเห็นแล้วนายห้ามบอกใครโอเคประมาณนี้ใช่ไหมผมว่าโปรเจกต์นี้น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเป็นสถานที่ต้องรับสุดยอดแน่นอนครับผมนะฮะเพราะว่าแต่ละตัวนี่ตั้งแต่ภาพปริศนาแรกๆของ Scottgames เนี่ยเขาก็เปิดเผยว่าชื่ออะไรภาพนะเวลาเราเซฟนะแต่นี่โปรเจกต์สองภาพแล้วไอ้ baby กับไอ้ตัวเนี้ยนะฮะสองภาพแล้วที่เป็นชื่อว่าโปรเจกต์แสดงว่านี่ต้องเป็นข้อมูลลับสุดยอดแน่นอนเลย อาจจะมีอะไรมากกว่าตัวละครอีกครับท่านผู้ชมครับถ้ามันบอกว่าโปรเจกต์แบบนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมพูดในตามที่ผมคิดสมองผมยังไม่แล่นนะผมสมองผมยังไม่แล่นนะถ้าคุณได้สาระจากคลิปนี้ก็อย่าโทษผมผม กำลังเมาเพิ่งตื่นตาจะปิดนี่พูดไปตาจะปิดไปเนี่ยนะโอเคผมจะมาลองเพิ่มแสงกันดีกว่าว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมนะผมเพิ่มไปนะเพิ่มประมาณจุดนี้พอผมเพิ่มประมาณจุดนี้พอเพราะผมไม่ได้ใส่แว่นนะฮะ โอเคสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าโครงสร้างของหุ่นยนต์ตัวนี้มันเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมจะลองวาดภาพให้ดูแล้วกันนะฮะผมอาจจะวาดภาพไม่ค่อยเก่งต้องขออภัยแล้วกันผมจะใส่ผมจะใช้สีแดงนะฮะ อ่ะ เอาอ๋อลืมไปตรงนี้มันเป็น เอามันเป็นสีดำได้ไง ผมจะเอาสีแดง โอเค คลิปนี้อาจจะได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างขออภัยนะครับผมเนี่ยก็ นั่นแหละครับโอเคนี่คือส่วนหัวของมันนะครับ แต่ อ่าส่วนหัวนี่คือส่วนหูนะฮะส่วนหูเราวาดยาวๆลงมา ปึ๊บ เนี่ยตรงนี้ผมไม่รู้มันเป็นส่วนหัวหรือเปล่านะมันเป็นส่วนอะไรส่วนหน้ากากโอเคผมว่าส่วนหน้ากากลงไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมวาดใหม่ดีกว่า <coughs> ผมไม่ได้ใส่แว่นด้วยผมมองไม่ค่อยเห็น เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาเมาเมาไม่ใส่โอ้ งานศิลปะผมบอกเลยว่ากากที่สุดนะเวลาใครให้ผมวาดรูปนี่บอกเลยว่าวาดรูปไม่ค่อยเก่งเลยวาดรูปเหมือนตัวกลางๆเก่งๆโง่ๆตัวหนึ่ง <laughs> นะจริงๆผมว่าอย่างนี้จริงๆโอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่คือส่วนหน้ากากนะปึ๊บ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 โอเคโครงสร้างของมันเป็นประมาณนี้ครับผมนะเดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกก่อนตรงนี้มันไม่เกี่ยวไอ้จะงอยนี้มันไม่เกี่ยว ลบไปลบไป นะเอาชิปหายเออช่างมันนะไอ้ตรงนี้มันไม่เกี่ยวแล้วกันนะโอเคเรารู้ว่าโครงสร้างของมันนี้เนี่ยมีจมูกแดงคล้ายกับตัวตลกนะแล้วก็สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าตัวนี้ ตกลงเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ผมเดาว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้หญิงปะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับนะแต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณหลายๆคนคิดครับผมนะว่าสิ่งที่ตลกเอ่อสิ่งที่ร้านเมืองนอกเขามีกันคืออะไรบ้างผมมีอะไรกันบ้างครับผมนะโอเคเฟดดี้กลุ่มเฟดดี้เรามีแล้วใช่ไหมกลุ่มบัลเล่กับกลุ่มหุ่นยนต์เด็กก็มีแล้วใช่ไหมสิ่งนี้เราขาดสิ่งอะไรครับผมสิ่งที่ให้บันเทิงมากกว่าการเต้น ใช่ไหมมากกว่าการเต้นหรือการเป็นหุ่น animatronic โง่ๆนั่นก็คือ ตัวตลกครับผม ถ้าคุณสังเกตดีๆว่าหลายซีรีส์ที่มีการฉลองวันเกิดเด็กหรือเอ่อหนังหรือไม่ก็ชีวิตจริงที่เราไปต่างประเทศเราเห็นว่าเขาจัดวันเกิดแล้วมีตัวตลกมาเต้นให้เราดูมีเป่าลูกโป่งให้เรามัดให้เราเล่นเป็นรูปเป็นร่างให้เราแบบถือเล่นในมานี้ใช่ไหมสิ่งที่เมืองนอกขาดก็คือว่าถ้าไม่มีตัวตลกแสดงว่าชีวิตไม่ขาดแคลนอย่างหนัก แต่เราต้องตั้งแง่ก่อนว่าตัวตลกตัวนี้มันใช่ตัวตลกที่ผมคิดหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ตัวตัวตนที่มีไอดอลเป็น puppet แล้วก็ถูกดัดแปลงสร้างใหม่มาให้มันดูดีขึ้นกว่าเดิมนี่ผมตั้งไว้สองข้อแล้วไอ้สองข้อไว้แล้วกันนะครับก็คือตัวตลกกับตัวที่เอ่อดัดแปลงมาจากเอ่อ Mangle เอ้ยไม่ใช่ Mangle เขาเรียกว่า puppet นะหรือเมโลดี้นะครับผมนะหรือข้อสามครับผมที่ผมคิดครับผมนะนี่คือต้นตำรับของหุ่นยนต์ของ puppet นี่คือหุ่นยนต์ของเอ่อต้นตำรับของ puppet ตัวแรกเลยก็ว่าได้แต่ไม่ใช่ puppet อาจจะเป็นตัวตลกก็เป็นได้ครับผมนะอย่างที่ผมกล่าวไว้ข้อแรกนะอาจจะเป็นตัวตำรับของการสร้างของหุ่น puppet นะฮะนั่นแหละที่ผมจะพูดนั่นแหละข้อสามนั่นแหละนะฮะแต่ว่า จมูกแดงๆแบบนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นจุดเด่นอย่างมากผมจะลอง search ว่าตัวตลกใน Google ดูแล้วกันนะครับนะฮะเพื่อเป็นการเปรียบเทียบกันนะฮะโอเคผมจะลอง search คำว่าตัวตลกนะกันโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์มันไม่ได้เป็นจมูกแดงแต่โจ๊กเกอร์มันเป็น ตัวละครของไอ้นี่ครับผมนะฮะตัวละครของ ดี ซี นะนี่ครับ ตามจริงอ่ะภาษาอังกฤษเรียกตัวตลกเรียกว่า Clown นะฮะ Clown นะฮะ Clown ตัวตลกนะฮะไม่ใช่เรียกว่าโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์คือชื่อของตัวละครใน ดี ซี นะฮะจำเอาไว้ครับผมนะฮะจำเอาไว้อย่าไปเรียกผิดกันนะครับ เห็นไหมครับจุดเด่นของตัวตลกนั่นก็คือว่าจมูกแดงใช่ไหมจมูกแดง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 จุดทุกตัวมีจมูกแดงกันทั้งหมดใช่ไหมแต่ เรามาดูภาพของสกอตที่ได้ปล่อยไว้ครับ คุณเห็นอะไรไหมครับ จมูกแดง หมายความว่านี่อาจจะเป็น Clown หรือหุ่นยนต์ตัวตลกก็เป็นได้ครับผมไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้ว่าโจ๊กเกอร์นะเพราะว่าโจ๊กเกอร์ส่วนหนึ่งคือโจ๊กเกอร์ลักษณะของของมันเด่นก็คือปากมันจะฉีกใช่ไหมอ่ะลองพิมพ์ว่าโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ลักษณะมันคล้ายๆมันไม่คล้ายเหมือนตัวตลกแต่มันออกแนวโรคจิตนะฮะดูครับเห็นไหม โจ๊กเกอร์จะแนวประมาณนี้ครับผมนะหน้าขาวนะฮะปากฉีกผมสีเขียวนะฮะเออประมาณนี้ ยิ้มแบบ ยิ้มแบบโรคจิตอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ Clown เนี่ยมันไม่ใช่นะฮะตัวตลกมันไม่ใช่นะฮะ มันไม่ใช่เลย นะฮะอ่ะคุณลองดูตัวตลกมันจะเน้นไปทางไหนเห็นไหมครับตัวตลกมันจะเน้นไปทางสีสันนะฮะใช่ดูน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งดูตลกตลกประมาณนี้ใช่ไหม เออเห็นไหมจมูกแดงจมูกแดงบางตัวก็มีจมูกเขียวเหมือนกันนะฮะเออเห็นไหม นี่จมูกแดง ตัวตลกนี้นี่รู้สึกว่าเคยมีตำนานนะ เคยมีตำนานสยองขวัญเกี่ยวกับตัวตลกนะ ในเมืองนอกเขานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นไหมนี่ เห็นไหม เนี่ยตัวตลกจมูกแดง จมูกแดง จมูกแดง ทุกตัว ทุกตัวต้องเป็นจมูกแดงครับ ตัวตลก แต่บางตัวก็ไม่ต้องจมูกแดงก็ได้นะ บางตัวก็มีจุดเล็กๆแบบนี้ หรือจะเป็นแบบหน้าขาวตัวตลกแบบนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็แล้วแต่ทาง เอ่อ มัสคอตนะฮะของแต่ละคนนะของตัวตลกนะ แต่ตามหลักจริงแล้วโจ๊กเกอร์หรือตัวไม่ใช่โจ๊กเกอร์เลยเขาเรียกว่าตัวตลกต้องมีจมูกแดงครับผมนะฮะ แต่ตัวนี้เห็นให้ชัดว่านี่เป็นสีอะไร ผมขอดูสีหน่อยนะ ดูสี ขอดูสีหน่อยนะครับ นี่เป็นสีอะไรเอ่ย โอ้โอ โอ้โอ สีแดง สีแดง นั่นหมายความว่าตัวนี้เป็นตัวตลกชัวร์แน่นอนครับ แต่เรามาตั้งแง่กับตัวนี้กันดีกว่าครับผมว่าตัวตลกตัวนี้จะเป็นตัวผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองนะครับผมนะฮะ โอเค สิ่งที่ผมเห็นก็คือจมูกที่เด่นเหมือนจ็อกเหมือนตัวตลก Clown นะฮะ ไม่ได้เรียกว่าโจ๊กเกอร์นะ โจ๊กเกอร์คือตัวละครที่ชื่อใน ดี ซี ของการ์ตูนนะ แต่ Clown คือชื่อเรียกเต็มๆของตัวตลกนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแยกกันนะครับท่านผู้ชมนะฮะ โอเค ทีนี้อ่ะสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า มันมีจุดข้างหลังตรงนึงครับผมนะที่เป็นจุดตรงนี้ อ่า ผมขอเปลี่ยนสี เอ่อ ระบายสีก่อนเป็นสี เอ่อ เป็นสี เป็นสีเหลืองแล้วกัน อ่ะ สีเหลืองตรงนี้ ผมเห็นจุดตรงนี้ครับผม คล้ายๆเหมือน มีท่อเราลงในยางใช่ไหม หรือคล้ายๆ มันมีคล้ายๆเหมือนตุ๊กตาป่ะ เดี๋ยวผมขอย้อนไปดู trailer ก่อนนะกันนะครับ ว่ามันจะใช่หรือเปล่า คลิปนี้ได้สาระอย่าโทษผม เพราะผมเพิ่งตื่น เพิ่งตื่นจริงๆ เพิ่งตื่นจริงๆ ไม่รู้เรื่องเลยนะ เพิ่งตื่นแล้วมาทำคลิปเลยนะ โอเค Sister ไปมาริโอเฉยเลย Sister Location ใช่ไหม Sister Location เอ้า กดลิงก์ผิดไปกด Duck Model ช่องแนวใครวะเนี่ย น่าสนใจเนี่ย ดีไซน์เจ๋ง ผมดูลิงก์แรกเลยนะฮะ โอเค ผมจะเลื่อนมาตรงจุดจุดหนึ่งของห้อง โอเค จุดนี้ครับผม จุดแรกก็คือ อ่า นี่คือมุมด้านขวามือของห้องนะฮะ แต่เรามาดูภาพกันก่อน สิ่งที่ผมเห็นก็คือตัวหมุนท่อนะฮะ เขาเรียกว่าอะไร ตัวเปิดปิดปะ เขาเรียกตัวอะไรวะ อ่า จำไม่ได้แล้ว มันคล้ายๆเหมือนอันนี้ครับผมนะฮะ เนี่ยที่อยู่ตรงนี้นะ เห็นเมาส์ผมป่ะ อาจจะไม่เห็นเมาส์ผมนะ เออ เขาเรียกว่าไอตัวเปิดวาล์ว เออ ตัวเปิดวาล์วท่ออะไรมาเนี่ย เออ ตัวเปิดวาล์วท่อ เปิดวาล์ว เออ ตัวเปิดวาล์ว ใช่ไหม ซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวผมขอรอภาพก่อนนะครับ มันมีโครงสร้างที่มันจะมีท่ออยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ไม่มีท่อแสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่ฮะ โอเค เดี๋ยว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  เอ่อ แม่งสต็อปไม่ทัน โอ้โห ไม่ทัน ไม่ทัน เอาช่างแม่งเถอะครับนะ สิ่งที่ผมยังไม่เห็นก็คือว่า ตรงนี้มันเป็นเหมือนไม่มีไม่ไม่ไม่ได้เป็นกระจกนะครับ มันเป็นเหมือนท่อ คุณจะเห็นว่ามีสายท่อมาตรงนี้ ผมจะวาดภาพมาให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ครับเป็นท่อตรงนี้ครับผม นี่ตรงนี้เป็นท่อนะฮะ ท่อ นี่ก็คือท่อนะฮะ อันนี้ก็เป็นวาล์ว วาล์วเปิดนะ วงกลมนะ เป็นวาล์วเปิดใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็เป็นสายอะไรก็ไม่รู้นะ ระลงระยาง และตรงนี้ก็เป็นเหมือนโซ่อะไรทุกอย่าง ใช่ไหม เออ เนี่ยตรงนี้เป็นท่อ แสดงว่า แสดงว่าตัวนี้นี่จะมาโผล่มาทางประตูหน้าหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หรือว่าตัวนี้อาจจะเป็นเหมือนใน อาจจะเป็นการเอาระหว่างการเล่นระหว่างภาคหนึ่งกับภาคสามมารวมกันหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือเอาภาคหนึ่งภาคสองกับภาคสามมารวมกันเลย ก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้รอดครับผม แต่จะมีตัวตัวหนึ่งที่แบบว่าต้องใช้เสียงล่อ หรือต้องเอาอะไรล่อมาอะไรปานนี้ใช่ปะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมว่าตัวตลกตัวนี้นี่ต้องใช้อะไรสักอย่างในการจัดการมาแน่นอนครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรนะฮะ ผมว่ามันค่อนข้างที่อันตรายพอสมควร เปรียบเทียบกับตัวตลกกับพับเพจผมว่าตัวนี้ตัวอันตรายพอๆกันเลยนะฮะ พับเพจภาคสองต้องทำอย่างไร ต้องไขเพลงให้มันฟังให้มันหลับปุ๋ย หลับนะลูกเอ้ย แต่ตัวตลก Clown ตัวนี้เราไม่รู้ว่าวิธีการจัดการคืออะไรใช่ไหม Clown มันชอบอะไร มันชอบความตลกชอบความสนุก ทีนี้ในเกมอ่ะเราจะเจออะไรความสนุกที่เต็มรูปแบบ แสดงว่าตัว Clown ตัวนี้นี่น่าจะเป็นตัวจุดพีคตัวหนึ่งที่อาจจะบอกเนื้อเรื่องของมันก็เป็นได้ครับผมนะฮะ เพราะว่าตามหลักการแล้วเนี่ยร้านที่มีการจัดงานเลี้ยงหรือจะอะไรพวกนี้เนี่ยตัวตลกครับต้องมีแล้วหนึ่งตัว ตัวตลกต้องมีแล้วหนึ่งตัวอ่าตัวตลกต้องมีแล้วหนึ่งตัว หรือบางร้านอาจจะไม่มีแต่เอาเอาตัวอื่นมาให้เป็นคล้ายๆเหมือนตัวตลกแต่มันให้มันดูตลกนะฮะเออก็ประมาณนั้นนะแต่บางเจ้านะไม่ต้องมีตัวตลกซะทั้งหมดหรอกครับนะฮะมันก็มีแล้วแต่บางเจ้าบางตัวก็ไม่มีหรอกครับนะฮะเออ อันนี้อ่ะมากี่นาทีสิบสามนาทีแล้วใช่ไหม รู้สึกว่าผมเพิ่งตื่นนอนผมพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยไม่รู้เหมือนกันถ้าพูดนี่ผมพูดอะไรเรื่อยเปื่อยแบบทุกคนแบบรู้สึกว่าร้องออกอย่างนี้ก็ขอไป <laughs> ไม่รู้เหมือนกันผมก็เพิ่งตื่น นะโอเคเรามาพูดถึงจุดของสถานที่ดีกว่าครับผมสถานที่อย่างที่ผมได้กล่าวในคลิปที่แล้วว่ามีโอกาสที่เป็นไปได้ที่ไปเจอเป็นห้องโถงใต้ดินใหญ่ๆนะฮะห้องโถงใต้ดินใหญ่ๆเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับภาพเป็นชีวิตจริงก็มีห้องเอ่อมีสถานที่แบบจัดเอ่อร้านอาหารใต้ดินเหมือนกันก็มีนะมันก็มีเหมือนกันนะแต่เราไม่รู้ว่าในเกมนี้เนี่ยมันจะเอาความจริงหรือเปล่ามันจะจัดในห้องใต้ดินหรือชั้นบนก็จะเป็นห้องแบบว่าเป็นโซนแบบว่าโซนร้านอาหารอื่นๆหรือโซนซื้อของอะไรนี่และโซนโซนด้านล่างก็จะเป็นโซนแบบว่าเป็นร้านของมันตรงๆไปเลยมานี้ใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ก็ก็ยังตัวเกมยังไม่มาผมก็ไม่ได้คาดเดาแบบเต็มร้อยแต่ผมก็แค่ตั้งทฤษฎีให้ผู้คนไปลองคิดกันดูครับผมนะฮะเพราะว่าอาจจะ ได้อะไรดีๆมากกว่าอย่างที่คุณคิดนั่นเองนะครับผมนะฮะแต่ผมจะปิดคลิปนี้ดีไหมเนาะแต่ผมก็รู้สึกว่าผมยังพูดไม่หมดนะแต่ผมก็อาจจะเก็บไว้ไปพูดในคลิปอื่นๆดีกว่าเพราะว่าผมเพิ่งตื่นนอนด้วยนะผมจะพูดต่อดีไหมโอเคผมก็จะพูดต่อแล้วกันนะครับนะผมจะลบเอ่อไอ้ขาวๆออกก็คือเรารู้แล้วว่าตรงนี้เป็นจุดท่อไม่ใช่เป็นจุดของหน้าต่างนะครับเพราะว่าถ้าหน้าต่างมาวางไว้ตรงท่อเนี่ยลองคุณลองคิดดูครับถ้าตัวอะไรพุ่งมาเนี่ยนะครับนะสิ่งแรกที่เราจะเสียคืออากาศหายใจครับผมนะ ท่อระบายอากาศนะฮะใช่นั่นแหละครับนะฮะ พัดลมอะไรพวกนี้นะฮะการทำงานของเทคโนโลยีก็จะพังไปด้วยแสดงว่าตัวนี้ต้องโผล่จากด้านไหนด้านหนึ่งของประตูอาจจะมา jump scare จากตรงประตูแสดงว่าเราต้องปิดประตูตลอดอยู่เวลาแน่นอนเอาเลยครับ moment จากภาคหนึ่งมาแล้วฮะภาคหนึ่งมาแล้วนะฮะเปิดปิดประตูเพื่อ แบบว่าล่อมันหรือปิดปิดประตูเพื่อประกาศมันหรือเปิดประตูเพื่อแบบว่าประหยัดแบตเตอรี่ moment มาแล้ว moment มาอีกแน่นอนผมเห็นวาล์วตรงนี้เราเห็นว่านี่คือวาล์วนะวาล์วเปิดวาล์วเปิดอะไรสักอย่างนะฮะเออไม่ใช่ตรงกระจกนะเออ โอเคสิ่งที่ผมจะพูดอะไรดีสิ่งที่ผมก็คือผมสิ่งที่ผมจะพูดก็คือว่าตัวนี้ลักษณะของมันที่เหมือน Mangle ตรงที่ว่า แม่พังพังเหมือนกันหมดนะฮะ เอ้ยตัวนี้มีมีไอดอลเป็น Mangle หรือไงเนี่ยทุกอย่างต้องพังนะฮะยกเว้นหน้าเนี่ย หลายคนก็บอกตัวนี้อาจจะเป็นหน้ากากหรือเปล่าผมว่าน่าจะเป็นหน้ากากนะน่าจะไม่ได้เป็นหน้ากากแล้วแหละน่ะเนี่ยเราเห็นตัวโครงกระดูกของเอนเดอร์ตัวนี้แล้วเนี่ยนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะหรือว่าตัวตลกตัวนี้มีหลายหน้าเขาบอกว่าตัวตลกมีหลายหน้านะจริงๆหน้าแบบเศร้าโศกหน้ายิ้มอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่รู้ว่าตัวเกมจะเอาแบบทฤษฎีเออทฤษฎีนั้นมาใส่หรือเปล่าผมว่าอาจจะไม่ใส่หรืออาจจะใส่ประมาณผมตีไปประมาณห้าสิบ ห้าสิบแล้วกันนะฮะไม่ชัวร์ผมไม่ได้เป็นพวกเจาะวิเคราะห์แบบให้ตรงเป๊ะนะ ผมว่าตัวนี้เนี่ยนะฮะอาจจะเป็นตัวใหม่ก็เป็นได้ครับผมนะฮะเพราะว่าหนึ่งครับ trailer ของสกอตเนี่ยเขาบอกว่า trailer หนึ่งใช่ไหมแสดงว่าจะมีอีกหลายตัวที่สกอตพี่แกยังไม่เปิดเผยใช่ไหมเออแสดงว่าอาจจะมีตัวใหม่ๆมาอีกเพิ่มก็เป็นได้ครับผมนะแต่ก็เราต้องมาดูกันว่าตัวใหม่พวกนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรบ้างตัวตลกอ่ะเราเห็นแล้วมันมาแล้วใช่ไหมแต่เราไม่ชัวร์ว่าเป็นตัวตลกหรือเปล่านะแต่จุดเด่นของตัวตลกก็คือว่าจมูกที่แดงใช่ไหมโอเคผมก็น่าจะเดาตัวนี้น่าเป็นตัวตลก Clown นะตัว Clown ผมน่าจะเดาว่าตัวนี้น่าเป็น Clown นะถ้าไม่ใช่ตัวตลกอาจจะเป็นตัวอื่นก็เป็นได้นะ ถ้าตัวนี้เป็นตัวผู้หญิงผมว่าตัวนี้อาจจะเป็นเหมือนตัวตลกตัวผู้หญิงที่ ก็น่ารักดีเหมือนกันนะถ้าตัวเป็นหุ่นยนต์ตัวเต็มสมบูรณ์นะเออ แต่ผมว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวต้นฉบับของการสร้างหุ่นพับเพชรปะหรือว่าหุ่นพับเพชรอาจจะเป็นตัวต้นฉบับของการสร้างหุ่นตัวตลกตัวนี้ก็เป็นได้ผมตีไปสองแง่แล้วกันนะฮะเพื่อให้ผู้คนไปคิดดูนะเพราะว่าโอกาสมันก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะฮะก็ขึ้นอยู่กับสกอตเราจะเลือกเอาทางไหนนะฮะโอเคก็ตามนั้นนะฮะก็ตัวเกมยังไม่มาก็ต้องรอกันต่อไปนะครับผมถ้าคุณได้สาระจากคลิปนี้ก็ต้องขออภัยผมไม่ได้จงใจที่จะใส่สาระลงไปว่าผมเพิ่งตื่นยิง นะโอเคภาพใหม่นี้ผมก็จะเก็บเอาไว้ไป ไปพูดอีกทีหนึ่งหรือรายละเอียดข้อมูลต่างๆรายละเอียดอีกทีหนึ่งในคลิปของ trailer สองอีกแล้วกันนะครับก็วันนี้ขอตัวกันนะครับไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมนะถ้าคุณอยากให้ผม เอ่อไขปริศนาพวกนี้นะก็ก็อย่าลืมกดไลค์เอ้ย <laughs> กดไลค์แล้วกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ หรือกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะก็ผมอาจจะพูดเร็วฟังไม่รู้เรื่องก็ขออภัยนะครับ ผมเป็นคนที่พูดเร็วอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะฮะคุณต้องหู speed up ในระดับหนึ่งนะฮะใช่นั่นเองนะครับ ก็ขอตัวกันเลยครับกับ There's a little of me in เอ่อเอ่อเอ่อ everywhere นะ every โอ้ยผมไม่รู้เรื่องพูดผิดแล้วนะเออช่างมันนะครับนะขอตัวกันเลยครับ บ๊ายบาย